กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อเหล่ามนุษยชาติต่างเดินทางมารวมตัวกันเพื่อสร้างหอคอยสูงเสียดฟ้า เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิตทรงปัญญา แต่ทว่าเหล่าทวยเทพล้วนไม่พอใจต่อการกระทำที่หยามเกียรติเช่นนี้ จึงได้ลงโทษพวกเขาด้วยคำสาปนานาชนิด มาดูกันว่าหอคอยบาเบลแห่งนี้จะถูกสร้างได้สำเร็จหรือไม่
สวัสดีค่ะชื่อเมย์นะคะ
สวัสดีครั บ ทิเรียวครับ
วันนี้เราจะมาสอนเล่นเกม Builder of Babel
ออปปาเบล โอเคเกมนี้ก็จะเป็นเกมปาร์ตี้ family นะครับ ที่เราจะต้องแข่งกันสร้างหอคอย
ให้สูงที่สุด
ให้สูงไปเรื่อยๆ แต่ว่าทีนี้ใครเป็นคนที่ทำให้หอคอยถล่มก็จะเป็นคนแพ้ไปในเกมนี้นะครับโอเคเกมนี้เล่นตั้งแต่ได้ตั้งแต่ 2-5 คน แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีสำหรับผู้เล่นอายุตั้งแต่ 14 ปีขึ้นไปครับผม โอเค เกมนี้ set up ยังไง
มาเรามาเริ่มกัน
มาเรามาแกะกล่องกัน
พอวางบล็อกครบเสร็จแล้ว เราจะมาเลือกแผ่นวัดความสูงกัน มีทั้งหมด 3 สีนะคะ คือสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีแดง ต้องโหวตกันเลือกว่าจะเอาอันไหน เลือกได้แค่อันเดียวเท่านั้นค่ะ
ถ้าเกิดเราเล่นครั้งแรกนะครับ เราก็จะแนะนำให้ใช้แผ่นสีเขียวนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายที่สุดอันนี้ อันอื่นที่เราไม่ได้ใช้เราก็เก็บลงกล่องได้เลย
การ์ดจะมีทั้งหมด 2 กล้อง คือการ์ดคำสั่ง แล้วก็การ์ดบทลงโทษ
เดี๋ยวเราก็จะสลับการ์ด
สับการ์ดนะคะ แล้วก็เอาวางไว้ตรงกลาง
โอเค
โอเค สับเสร็จแล้ว จากนั้นก็ไปเล่นกันเลย
โอเคเพราะฉะนั้นผู้เล่นคนแรกก็เริ่มจั่วการ์ดได้เลยครับ
มา
อ่ะใครเล่นก่อน
หนู
โอเคอ่ะเปิดการ์ดเลย
ปึ้ง โอเค เราได้การ์ด โอ้ border นะคะ border คือเราต้องวางบล็อกก่อสร้างพวกเนี้ยวางไว้ในฐาน ห้ามเลยออกไปข้างนอกนะ มา
แต่ว่าสีที่
แต่ต้องเป็นสีเหลืองเท่านั้นนะ เพราะแต่ละการ์ดมันจะมีบอกอยู่ว่าให้วางสีอะไรได้
โอเคแต่เราก็เลือกบล็อกไหนก็ได้นะครับในสีเหลือง
นี่
โอเค
โอเค แล้วก็จากนั้นเราก็เอาไม้วัดความสูงนะคะ มาวัด
เพราะว่าในไม้วัดเนี่ยมันจะมีเกณฑ์บอกอยู่ครับว่าถ้าเราวางเลยจากเกณฑ์ขึ้นไปเราจะโดนบทลงโทษ โอเคถ้าอันนี้คือแค่ 2ชั้นก็คือยังไม่เป็นไร
โอเคอย่างนี้คือ
ก็คนต่อไปก็เล่น ตาผมก็จั่วการ์ดใบหนึ่งเป็นการ์ด reverse นะครับ การ์ด reverse เนี่ยคือทำให้คนที่จั่วได้ ไม่ต้องวางไม่ต้องวางบล็อก
ไม่ต้องเล่น
แล้วถ้าสมมุติว่าเราเล่นกันหลายคนปกติเราจะวนทางซ้ายก็คือเล่นกันไปเรื่อยๆทางซ้ายแต่ว่าถ้าใบนี้มันก็เปลี่ยนทิศทางการวนไปทางขวาแทนประมาณนี้
โอเค พี่โลก็ไม่เล่น
ก็คือไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
มาต่อไปตามมีต่อ โอเค การต่อไป new floor ค่ะ new floor คือวางชั้นใหม่
New floor ก็คือต้องวางให้สูงขึ้นมามากกว่าเดิม
จากบล็อกที่ตัวเอง ถูกต้อง โดยเราได้สีน้ำเงินนะคะ เอ้ย สีเทา
<laughs> เป็นสีเทานะโอเค
โอเค มา เฮ้ย วางไงอ่ะ เดี๋ยวพอวางได้
โอเค
โอเค
ซึ่งถ้าเป็น New Floor เราก็สามารถวางเลยออกมาได้เนาะไม่ได้โดนบังคับว่าต้องอยู่ในกรอบเหมือน border โอเคอันนี้ก็วัด
จากนั้นมาวัด ส่วนที่สูงที่สุด
เลย4แล้ว
เรียบร้อย
ถ้าอย่างนี้คืออยู่ชั้นที่5แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นต้องโดนบทลงโทษ1ใบ โอเคอันนี้เอาไป
ใช้มือปิดตาข้างหนึ่งขณะวางบล็อก
เป็นการไพเรตต้องปิดตาหนึ่งข้างเหมือนตาบอลหนึ่งข้างประมาณนี้เวลาวางบล็อกเนาะ โอเค
มา
นะครับผม
เราต่อไป
โอเคผมก็จั่วได้การ์ดองค์การทวยเทพนะครับ ซึ่งใบนี้จะทำให้เราสามารถเคลียร์การ์ดบทลงโทษของเราได้ แต่ว่าอย่างกรณีนี้ผมยังไม่มีการ์ดบทลงโทษเลยเพราะฉะนั้นอีกความสามารถหนึ่งที่ทำได้ก็คือ เราจะให้คนข้างๆเรา
อ้าว
โดน บท <laughs> ลงโทษเพิ่ม
โอเค การ์ดใบนี้ใช้ได้เฉพาะมือซ้ายค่ะก็คือใช้มือซ้ายในการวางบล็อกนะคะ
เป็นการเฉพาะมือซ้าย อ๋อแต่ว่าถ้าอย่างนี้ มันเป็นสีเดียวกัน การ์ดสีเดียวกันมันจะโดนได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งคนที่เลือกเนี่ยว่าใครว่าจะโดนใบไหนก็คือคนข้างๆก็คือผมจะเป็นคนเลือกให้ ผมก็จะเลือก
เลือกดีๆ
ใบนี้ให้ ก็คือใบที่ใช้ได้เฉพาะมือซ้ายเท่านั้น <laughs> โอเคก็โดนไป
ก็ได้ โอเคต่อไปตาหนู
โอเค ตา โอเมใช่
border ก็คือวาง
สีอะไร สีแดง
สีแดงค่ะ มาแล้วก็วางอีกชั้นหนึ่ง สีแดงก็คือวางในกรอบ
สีแดงอันนี้ แล้วก็ถ้ามันเลยเกมมาแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรต้องเป็นเกมถัดไปเนาะถึงจะโดนบทลงโทษโอเค
โอเค
เราผัดกันวางไปเรื่อยๆ
โอเคเกิดเรียบร้อยค่ะ
เกินเรียบร้อยก็โดนบทลงโทษอีกใบหนึ่ง อันนี้เป็นสีเหลืองเพราะนั้นโดนไปเต็มๆ
สีเหลืองอันนี้คือใช้ได้เฉพาะนิ้วชี้และนิ้วกลางค่ะ โอเค
โอเคอ่ะใบต่อไป
อย่างนี้เหรอ
Knuckle นะครับอันนี้จะคือจะเป็นบล็อกอันจิ๋วอันสีเหลืองสีขาวนี้แต่มีกฎอยู่ว่าต้องวางไว้บนสุดเท่านั้น คือต้องวางไว้บนสุด อย่างนี้ก็คือชั้น10
โอ้ยเรายังไม่เกิน
ชั้น 11 ชั้น11ยังไม่เกิน โอเคกาตาเม
ต่อไปตาหนู ได้ New Floor สีแดงค่ะ
นี่ฟอร์อีกแล้ว
เราต้องหยิบด้วยมือซ้ายแล้วก็ใช้นิ้วกลางกับนิ้วชี้แค่
ใช่
จริง
<laughs> โอเคถ้าอย่างนี้คือ ชิ้นส่วนหล่นแล้วนะครับก็คือหอคอยถล่มเราก็จะมานับกันว่าชิ้นส่วนที่หล่นเนี่ยมีกี่ชิ้นนะครับโอเค ซึ่งเราจะนับคะแนนติดลบกัน อย่างอันนี้ 1 ชิ้นนี้จะมีทั้งหมด6ช่องเนาะ6สี่เหลี่ยม ก็จะมีคะแนนทั้งหมด6คะแนน
อืม
อย่างสีเขียวนี้ก็6คะแนนเหมือนกันก็เป็น12โอเคก็ถ้าเกิดเราใช้บล็อกก่อสร้างจนหมดนะครับก็คือจะเป็นการจบเกม1รูปแบบเนาะ
อันนี้ก็ 6 อืม
ทีนี้พอบล็อกหมดเราก็มานับคะแนนกันว่าเรามีกี่คะแนนนะครับ ซึ่งของผมมีทั้งหมด32คะแนน
ของหนูมีทั้งหมด30คะแนนค่ะ
ซึ่งคะแนนในเกมนี้ก็คือคะแนนที่ไม่ดีเนาะก็เพราะนั้นคนที่ได้คะแนนเยอะกว่าก็คือแพ้ไปนะครับอีกวิธีหนึ่งที่เราแพ้ได้เหมือนกันก็คือเราโดนแต้มคะแนนจนถึง35คะแนน
อืม
ถ้าถึง 35หรือมากกว่าเมื่อไหร่
อ๋ออืม อืม
จบเกมเลยคนนั้นแพ้ทันที
โอเค
โอเคประมาณนี้
โอเคและทั้งหมดนี่คือเกม Builder of Babel ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย